สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ off road camping cooking lifestyle วันนี้ จะมาดู <laughs> เช็ครถนะครับ เมื่อคืน กลับมาจากเกาะสมุยนะครับ มาถึงที่บ้านผมนี่ประมาณ 02:45 นะครับ ก็จอดอยู่หน้าบ้านนะครับเวลาของลงเสร็จ เมื่อสักพักก็เอาของไปให้สิทธิ์นะครับ คนละครึ่งทางที่ชะอำวันนี้เดี๋ยวมาดูครับว่า เครื่องเป็นไงบ้างนะครับ เดินทางไกลประมาณถ้าจับใน GPS Google Map เนี่ยจากบ้านผมเนี่ยไปที่ดอนสักเนี่ยท่าเรือดอนสักนะครับท่าเรือเฟอร์รี่เนี่ยประมาณ503กิโลนะครับ503กิโลผมไปวิ่งอยู่ในเกาะสมุยด้วยก็อีกสักพักใหญ่ๆนะครับ2วันอ่ะวิ่งอยู่ใน2วันนะอยู่สมุยนี่3วัน2คืนนะครับสวัสดีพี่กฤษดานะครับ สวัสดีพี่ต่ายนะครับพี่กฤษดาคราวหน้าต้องแว้นไปเที่ยวกับผมแล้วทริปหน้ายังมีอีกนะทริปหน้ายังมีอีกครับ เดี๋ยวเช็ครถก่อนทริปหน้าก็เนี่ยครับว่าจะไปคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับมองเห็นไหมดูน้ำก่อนนะครับ รถไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เครื่องสำหรับเครื่องมีปัญหาเรื่องไฟอย่างเดียวครับไฟมันช็อตมันน้ำหายไปหน่อยนึงเดี๋ยวผมลองเติมน้ำนะครับว่ามันจะตอนที่เช็คที่ไปนี่ก็คือน้ำหายไปนิดนึงนะครับวันละนิดไม่ถึงกับเยอะนะครับพี่กฤษดาเตรียมเลยโหมันไฟในกาวมันไม่ดีอะมีไฟหน้าติดมั่งไม่ติดมั่งเปิดไฟเลี้ยวไฟหน้ากระพริบอะไรเงี้ยนะครับน้ำหายไปนิดเดียวก็ถือว่าโอเคนะน้ำหายไปนิดเดียวนะครับเนี่ยครับต้องถอดฟิวส์ตัวนี้ออกถอดฟิวส์ตัวนี้ออกอยู่ๆไฟหน้าก็ติดเองเงี้ยยังไม่ได้เปิดสวิตช์ ไม่ได้เปิดสวิตช์อะไรเลย ไฟหน้าติดเองซะงั้น เปิดไฟเลี้ยว ไฟหน้ากระพริบตามอีกเงี้ยโอ้โห ขาไปนี่ วิ่งไป5 กิโล วิ่งไปไฟดับแล้ว โอ้โหกะว่าสงสัย ไปไม่ถึงเกาะสมุย ก็เปลี่ยนฟิวส์ครับเปลี่ยนฟิวส์ก็หายนะครับ แต่ก็มันก็รวนอยู่ตลอดนะครับ มันรวนอยู่ตลอด มันก็เลย ต้องไปเช็คไฟใหม่ นะครับสำหรับเครื่องยนต์อะไรเนี่ยปกติมากเลย นะ น่าจะเป็นมาจาก เนี่ยครับ เนี่ยครับ กดไปกดมาทะลุออกเลยทะลุออกอยู่นี่เหมือนกัน นี่ครับ แตกทะลุไปเลย น่าจะเป็นตรงนี้ด้วย เนี่ยครับ ขากลับมาก็เหมือนกัน ขากลับมานี่หนักเลย ขากลับมานี่เปลี่ยนฟิวส์แล้ว เปลี่ยนฟิวส์แล้วก็ยังไม่หาย เนี่ยครับ เปลี่ยนฟิวส์แล้วนี่ฟิวส์ละลายเลย ก็เลยมาดูไอ้ตัวคู่จุดบุหรี่ตรงเนี้ยตอนนั้นเสียไปแล้ว พอจับดูร้อนมากเลย ประมาณชัยยาครับ กะว่าสงสัย เมื่อคืนต้องนอนชัยยาแล้ว เอาไปเอามาเช็คครับ ไอ้ที่ USB แบบเนี้ยมีอีกตัวหนึ่งของสิทธิ์ ให้สิทธิ์ไปแล้ว ร้อนชึงเลย มันไม่ทราบว่ามัน ช็อตกันยังไงอ่ะมันช็อตกันมั่วตัวหมดอ่ะ เปิดไฟเลี้ยวไฟหน้ากระพริบเนี่ย บางทีก็ใช้ได้บางทีก็ใช้ไม่ได้ ก็เลยสับสนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็คง ต่อไปก็คงเช็ค ต้องเช็คไฟอะครับ สำหรับเครื่องนี่เครื่องยนต์นี่ปกติมากเลยนะครับ วิ่งนี่ความเร็วเฉลี่ยนี่ คุย คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ ความเร็วเฉลี่ยนี่อยู่ขาไปนี่อยู่ประมาณ 80 ถึง 90 บางเป็นช่วงจังหวะนี้ 95 ด้วยซ้ำ ตาม GPS นะ ตาม GPS เลย จากบ้านเนี่ย 10 โมงเอ้ย 4 ทุ่ม 4 ทุ่มไปถึงท่าเรือดอนสักเนี่ย 7 โมงตรงเป๊ะเลย 7 โมงตรงเป๊ะเลย หยุดกินข้าวที่ครัวคุณสาหร่าย แค่นั้นเอง นอกนั้นก็ยิงยาว น้ำมันหมดก็เติม เติมได้ไม่เยอะครับ เพราะว่า ถังน้ำมันก็อีกอย่างหนึ่งถังน้ำมันมีปัญหาครับ เติมเยอะนี่หก ล้น นะล้นก็ เดี๋ยวต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งครับ แต่สำหรับการเดินทางไกลครั้งนี้นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่วิ่งเฉลี่ยแค่ 80 นะครับแค่80 อ๋อ โอ้เนี่ยครับ พี่ต่าย ของผม เสียเซลล์มากเลยกะว่าจะ ไปถึงก็จะไลฟ์สดด้วย โอ้โห วันแรกไปที่ ทะเลส่วนตัวนี่ครับ ของเพื่อน โอ้หาดทรายนี่เขาลงไปแบบไกลมากเลย กะตั้งใจ ไปทำอาหารที่นั่นด้วยนะ แล้วก็กะจะแคมปิ้ง แบตหมด แบตโทรศัพท์ก็หมด แบตpower bank power bank ก็หมด ชาร์จในรถก็ไอ้คันนี้ก็เสีย ชาร์จไม่ได้ ไปชาร์จที่รถเพื่อนที่เป็นโตโยต้าก็โอ้โหช้ามาก เลยทำอะไรไม่ได้เลย ถ่ายรูปภาพนิ่งกับ ถ่ายคลิปมันนิดเดียวเองไหม โอ้โหสุดยอดเลยมัน เสียดายมากเลยครับ บรรยากาศดีด้วย บรรยากาศดีมากเลยอ่ะทริปต่อไป อย่างนี้สงสัยต้องแบบ โอ้ต้องเตรียมพลังงานให้พร้อมเลยครับ ไปอย่างนี้นี่สดเสร็จเลย ถ้า เตรียมไม่พร้อมนี่โอ้โหจบเลย แล้วคิดดูดิ เนี่ยของเต็มเลยยังเอาลงไม่หมดเลย คิดดูนะครับ ไปอย่างนี้นะ โชคดีขาไปเราไปตอนกลางคืน ลมเย็น พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง ขากลับเราก็กลับเย็นครับ โอ้โห ลองดูพระจันทร์เต็มดวงเหมือนกัน ขับรถชิลเลยอ่ะ ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน แต่ช่วงรอต่อเรือนี่โอ้โห วันที่ผมกลับมานี่คนเยอะมากเลย เออทริปหน้าต้องไปด้วยนะพี่ต่าย โอ้โห ขากลับนี่โอ้โห คนออกจากเกาะนี่เพียบเลยครับ ช่วงต่อรถนี่ต่อเรือไม่ใช่ต่อรถ ช่วงต่อรถนี่ ขอไป ต่อเรือนี่โอ้โหเข้าคิวกันเพียบเลยอ่ะ อาจจะได้คิวก็มาถึงท่าเรือนี่ก็ประมาณ5 โมงกว่าแล้ว แดดร่มลมตก แดดร่มลมตก ของนั่นเลย นี่ยังไม่ได้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวผมบอก ขากลับมาก็ไม่โดนฝนเลยนะครับชุมพรเนี่ยพอมาถึงชุมพรเนี่ยฝนตกหมายถึงว่า ตกก่อนหน้านั้นถนนชุ่ม เราก็รอดนะครับ เราก็รอด ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชม10ท่านนะครับกดไลค์ให้4ท่านนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับ พอมาถึงที่บ้านเนี่ย พอมาถึงที่บ้านนี่ ฝนไม่ตกนะ เพื่อนที่สมุย ไลน์มานะครับว่า ประมาณ6 โมงกว่านี่ฝนตกหนักเลย ฝนตกหนักเลย3 ทุ่มเลยยังไม่หยุดโอ้โหผมนี่รอด ไม่โดนฝนเลยนะครับไม่โดนฝนเลย ของเพียบเลย อุ้ย โอ้โหยังมีเสบียงอยู่เลย <laughs> ยังมีเสบียงอยู่เลยฮะ มีของ เต็มเลยยังไม่ได้ลงเลยครับฝนตกมาก่อนแล้ว เดี๋ยวลองติดให้ดูนะ ติดเครื่องกัน ติดเครื่องเอารถ เข้าเอาของเก็บนิดนึงโอ้ ฝนตก ผมถึง หัวหินประมาณตี 2:45ครับพี่ต่าย ถึงประมาณตี 2:45สิทธิ์ เอารถมอไซค์ลง สิทธิ์ฝ่าจะถึง นี่ กับกล้อง สิทธิ์ฝ่าจะถึงนี่ ถึงบ้านนะครับวิ่งไป รีสอร์ทก่อน สิทธิ์วิ่งเข้าไปที่รีสอร์ท วิ่งเข้าไปที่รีสอร์ทเสร็จแล้วก็ ไปเอารถไปไว้ที่รีสอร์ทแล้วก็ เอารถยนต์กลับ ไปบ้าน ที่เพชรบอก เกือบเช้าพอดี <laughs> เกือบเช้าพอดี นี่นะดูนะครับ ทีเดียว ทีเดียวติดเลย อ๋อใช่ครับ วิ่งมาขากลับจะวิ่ง ช้าหน่อย ขากลับวิ่งประมาณ70 70 75 80ก็บางช่วงครับยังไม่ถึง90แต่ขาไปเนี่ย กล้องหลุด รถกระบะ ไปไปไป น้ำเต็มเลย ใช่ครับ เมื่อกี้วิ่งเอารถวิ่งออกไปหน่อย เลยสัญญาณ เน็ตหลุดเลย เลยสัญญาณเน็ตหลุดเลย โอ้ อย่างเละเดี๋ยววางนี่ก่อน เออ อ๋อสวัสดีนะครับ ใครเอ่ย นั่น ใส่ไม่ใส่แว่นตานี่มองไม่เห็นเลย นี่ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ของข้างหลังก่อน เต็มเลย โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ลุยเก็บของกัน ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามา ดูคลิปมาเยี่ยมชมกันนะครับ มาทักทายกัน นะครับ 10 คนตอนนี้ กดไลค์ให้ 9 ท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม STYLE HUAHIN ONAIR นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทยอยลงคลิปนะครับ ที่ไปเที่ยวสมุยมานะครับ 2 คืนกับ 3 วันนะครับ ระยะทางประมาณ เอาประมาณกันนะครับ ประมาณ 1,000 แต่ผมว่าเกินวิ่ง จากที่บ้านเนี่ยวิ่งไปที่ท่าเรือดอนสักเนี่ยมัน 503 กิโลแล้วไปวิ่งอยู่ในเกาะอีกประมาณ 2 วันนะครับ ก็น่าจะเกินอยู่ตีประมาณ 1,000 กิโลแล้วกัน วิ่งอยู่บนเขา จุดชมวิว โอ้โห สวย สวยงามมากครับ กลับมาก็ ปกตินะครับ ถือว่าผ่าน รถ มีปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือไฟ ระบบไฟ ต้องเช็คกับความร้อนนิดหนึ่ง นะครับ ก็ รอติดตามชมแล้วกันนะครับ ทริป เกาะสมุย กับ Honda CRF 250 นะครับ 2 คืนกับ 3 วันที่เกาะสมุยนะครับ ก็ ไลฟ์สด ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีบทยอย ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับ สวัสดีครับ